สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ครูฮักสาวอีสานเนาะค่ะเราสั่งต้นไม้มาเนาะค่ะสั่งมาอีกแล้ว <laughs> มื้อมื้อละหลายๆกล่องเนาะค่ะเดี๋ยวเราสิพาพี่น้องมาเบิ่งว่าต้นนี้เป็นต้นอิหยังเนาะค่ะที่เราสั่งมาเบิ่งแพ็กแพ็กเขาไว้เนาะค่ะ ตะกร้าสองใบ แต่ว่ารู้สึกว่าตะกร้าแตกเนาะแต่ว่าบ่รู้ว่าแตกมานำเจ้าของส่งหรือว่าแตกมาอ่าจากขนส่งแต่คิดว่าแตกมาจากการขนส่งเพราะว่าอันนี้รอยมัดอยู่ เพราะว่า มีรอย รอยมัด เพราะว่าคิดว่าอั่นเพิ่นส่งมัน อาจจะจะแพ็กอย่างดี แต่ว่าด้วยการขนส่งที่มันหลายเนาะบ่บ่ได้มีแต่ของเราคนเดียวเนาะ ก็จะมีปัญหาอยู่เวลาแตกแต่ว่าเราก็ จะมาเบิ่งข้างในกันว่าข้างในเป็นแบบใดเนาะ ต้นไม้อีกต้นหนึ่ง อันนี้เป็น Monstera Albo ฮอลแลนด์เนาะค่ะ ไม้วางข้อ อันนี้คือเพิ่นผูกเชือกมาไว้บ่ให้ ขยับเขยื้อนเนาะ อันนี้มีต้นเดียว ส่งมาจากสมุทรปราการ เขามาเบิ่งก็ได้ใกล้ๆก็ได้พี่ปอน เพิ่นเพิ่นคล้ายๆว่าเพิ่นสิผูกเชือกไว้อะถักถักเชือกไว้ ลักษณะใบ อันนี้ใบยังบ่ทันได้ฉีกเด้อค่ะ เดี๋ยวพอเขาใหญ่ก็สิฉีกออก เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตเนาะต้นต้นไม้ต้นใดที่เราปลูกแล้ว สวยบ่สวยจั่งใดเราก็จะมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่ง เห็นไหมคะ ลักษณะต้นใบ อันนี้ Monstera Albo อันนี้เราต้องมาอบเพิ่มเติมเนาะ อันนี้เพิ่นสั่งส่งมาให้แต่ว่าเราต้องอบ เดี๋ยวเราสิอบมื้อแลงนี่แหละน้องยังอายุน้อยๆอยู่เนาะค่ะ เดี๋ยวรอเบิ่งฟอร์มตอนใหญ่เนาะ อันนี้เดี๋ยวฝากให้พี่น้องได้เบิ่งกันแค่นี้เนาะกับ Monstera Albo Holland เนาะค่ะ เดี๋ยวจั่งใดถ้าน้องติดบ่ติดรอดบ่รอด เดี๋ยวเรามาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งผ่านช่องครูฮักสาวอีสานเนาะค่ะสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ